ในยุคที่ข้อมูลคือหัวใจของธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจขนาดเล็ก กลาง หรือใหญ่ การจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เพราะทุกธุรกิจล้วนประกอบด้วยหลากหลายแผนกที่ต้องทำงานร่วมกัน การมีตัวช่วยในการจัดการข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ จะทำให้ธุรกิจของคุณเดินหน้าได้อย่างราบรื่น รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ระบบ อี อาร์ พี ได้รับความนิยม และกลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับธุรกิจยุคใหม่ อี อาร์ พี หรือ Enterprise Resource Planning คือระบบซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยการวางแผน และการจัดการทรัพยากรภายในองค์กรอย่างครบวงจร โดยระบบ อี อาร์ พี จะเชื่อมโยงข้อมูลทุกส่วนของธุรกิจเข้าด้วยกัน ทำให้ทุกแผนกทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ ช่วยลดความซับซ้อน เพิ่มความแม่นยำ และให้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้คุณตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น ซึ่งหนึ่งในระบบ อี อาร์ พี ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ก็คือ Odoo ระบบ อี อาร์ พี ที่มาพร้อมกับโมดูลครบวงจร ใช้งานง่าย และปรับแต่งได้ตามความต้องการของธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการการซื้อการขาย การทำบัญชี การผลิต การบริหารทรัพยากรบุคคล หรือการจัดการสินค้าคงคลัง Odoo ก็มีทุกฟีเจอร์ที่คุณต้องการในที่เดียว แต่การจะนำระบบ อี อาร์ พี มาใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้น จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจทั้งในระบบ และความต้องการของธุรกิจของคุณ นี่คือที่มาของบริษัท Kotchasaan เทคโนโลยีอินเวนชั่นจำกัด เราเป็น Odoo Silver Partner ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ผ่านการฝึกอบรม และมีความเชี่ยวชาญในการใช้งาน Odoo อย่างเต็มรูปแบบ เรามุ่งมั่นที่จะมอบโซลูชันที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับธุรกิจของคุณ โดยคำนึงถึงความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละองค์กร ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเราพร้อมทำงานร่วมกับคุณอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าธุรกิจของคุณจะได้รับระบบ อี อาร์ พี ที่เหมาะสมที่สุด และช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริการของเราครอบคลุมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การให้คำปรึกษาเพื่อวิเคราะห์ความต้องการของธุรกิจ การออกแบบและติดตั้งระบบ อี อาร์ พี ที่ตรงต่อความต้องการ การฝึกอบรม เพื่อให้ทีมงานของคุณใช้งานระบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บริการหลังการขายที่พร้อมสนับสนุนคุณทุกเมื่อ ไม่ว่าคุณจะต้องการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทางธุรกิจ ลดต้นทุน ปรับปรุงการจัดการข้อมูล หรือยกระดับธุรกิจไปอีกขั้น เราก็พร้อมเป็นพันธมิตรที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของคุณสู่ความสำเร็จ พวกเราเชื่อว่าทุกก้าวของความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากการมีระบบที่ดี Kotchasaan พร้อมสนับสนุนทุกขั้นตอนของธุรกิจของคุณ ด้วยโซลูชัน อี อาร์ พี ที่ครบวงจร และแม่นยำจาก Odoo Empowering every step of your success ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณกับ Kotchasaan เทคโนโลยี อินเวนชั่น จำกัด